สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงกมลขาวพลศรี นักศึกษาชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาทุกท่านทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคข้อเข่าเสื่อม สาเหตุการเกิด อาการและอาการแสดง และการออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมสำหรับการป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะโรคข้อเข่าเสื่อมเกิดได้จากการเสื่อมของผิวกระดูกอ่อนตามอายุที่เพิ่มขึ้น หรือจากการบาดเจ็บเรื้อรังจากการเล่นกีฬา ภาวะโรคอ้วน โรครูมาตอยด์ โรคข้ออักเสบ โดยส่วนมากมักพบในผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเกิดในเพศหญิงได้มากกว่าเพศชายค่ะ ซึ่งอาการและอาการแสดงของโรคข้อเข่าเสื่อมมีดังนี้ มีอาการปวดลักษณะตื้อๆบริเวณเข่า ร่วมกับมีเสียงภายในเข่าขณะเคลื่อนไหว ข้อฝืดขัด มักพบบ่อยในตอนเช้าไม่เกิน สามสิบ นาที ข้อบวมและผิดรูป เหยียดและงอเข่าได้ไม่สุดส่งผลให้ทำกิจวัตรประจำวันได้ไม่สะดวก การแนะนำสำหรับการป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อม หนึ่ง คือ หลีกเลี่ยงการนั่งยองๆ พับเพียบ คุกเข่า นั่งขัดสมาธิ เพราะทำให้เกิดแรงอัดภายในข้อ และทำให้ผิวข้อเสียดสีกัน ทำให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้น สอง คือ หลีกเลี่ยงการเดินขึ้นลงบันไดหรือทางลาดชัน ซึ่งมีแรงกดที่ข้อเข่ามาก หากจำเป็นให้เกาะราวบันไดหรือใช้ไม้เท้าลดแรงที่กระทำต่อข้อเข่าได้ สาม คือ เตียงนอนควรสูงอย่างน้อยระดับเข่า เนื่องจากขณะลุกขึ้นยืนจะเกิดแรงกดและการเสียดสีภายในข้ออย่างมาก สี่ ห้องน้ำควรใช้แบบโถนั่ง ควรมีราวจับพยุงตัวลุกขึ้นยืน และการออกกำลังกายที่ควรหลีกเลี่ยง ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการป้องกันภาวะโรคข้อเข่าเสื่อม คือ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกสูง และมีการบิดของข้อเข่า อาทิเช่น กีฬาวิ่ง กีฬาแบดมินตัน หรือกระโดดเชือก ข้อควรระวังในการออกกำลังกาย ไม่กั้นหายใจขณะออกกำลังกาย หากมีอาการวิงเวียน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ให้หยุดพักการออกกำลังกายและรีบพบแพทย์ ขณะมีอาการปวดข้อมาก มีอาการอักเสบของข้อ ควรงดการออกกำลังกายลงก่อน โรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ ความดันสูง หากมีอาการของโรคประจำตัวเกิดขึ้นขณะออกกำลังกาย ควรหยุดพักการออกกำลังกายและรีบพบแพทย์ทันทีต่อไปนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับการป้องกันภาวะโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ โดยจะมี ห้า ท่าง่ายๆนะคะ ที่จะนำมาสาธิตในวันนี้ ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกทางด้านหน้าค่ะ ทำโดยนั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคง เท้าทั้งสองข้างวางแนบกับพื้น จากนั้นนะคะ ค่อยๆยกขาข้างขวาขึ้นให้เท้าลอยจากพื้น แล้วค่อยๆวางเท้าลงสู่ท่าเริ่มต้น โดยทำสลับกันข้างขวา สิบ ครั้ง และข้างซ้าย สิบ ครั้ง ต่อรอบ ทำทั้งหมด สาม รอบต่อวัน ทำ สาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นสลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่สอง เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้า ทำโดยนั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคง เท้าทั้งสองข้างวางแนบพื้น จากนั้นค่อยๆเหยียดเข่าขวาขึ้นจนสุด ร่วมกับการกระดกข้อเท้า จากนั้นค่อยๆงอเข่าลงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำโดยทำข้างขวาเป็นจำนวน สิบ ครั้ง และข้างซ้าย สิบ ครั้ง นับเป็นหนึ่งรอบ ทำทั้งหมด สาม รอบต่อวัน ทำ สาม วันต่อสัปดาห์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่สาม เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาและน่อง ทำโดยนั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคง จากนั้นเหยียดเข่าข้างหนึ่งออกมาทางด้านหน้า พยายามเหยียดเข่าให้ตรงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ร่วมกับกระดกข้อเท้า เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาค้างเอาไว้ ห้า วินาที ทำข้างซ้าย สิบ ครั้ง และข้างขวา สิบ ครั้งต่อรอบ ทำทั้งหมด สาม รอบต่อวัน ทำ สาม วันต่อสัปดาห์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ สลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ ท่าต่อไปท่าที่สี่ เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่อง ทำโดยยืนเกาะกำแพง หรือขอบเก้าอี้ที่มั่นคง พยายามยกส้นเท้าลอยจากพื้น และเกร็งบริเวณน่องทั้งสองข้าง ทำทั้งหมด สิบ ครั้งต่อรอบ สาม รอบต่อวัน ทำ สาม วันต่อสัปดาห์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะ ท่าสุดท้าย ท่าที่ห้า เป็นท่าที่เพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลัง ทำโดยยืนมือจับกำแพงหรือขอบเก้าอี้ที่มั่นคง เท้าทั้งสองข้างวางแนบพื้น จากนั้นค่อยๆงอเข่าทางด้านขวาไปทางด้านหลัง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยทำข้างขวา สิบ ครั้ง และข้างซ้าย สิบ ครั้งนับเป็นหนึ่งรอบ ทำทั้งหมด สาม รอบต่อวัน ทำ สาม วันต่อสัปดาห์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตท่าออกกำลังกาย ห้าท่าง่ายๆที่เหมาะสำหรับการป้องกันภาวะโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ โดยหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะคะ และในวันนี้นะคะก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ